ข่าวแรกอย่างเป็นทางการของ Gala Chain ที่จะเปิดให้เริ่มได้ทดลองใช้ภายในไม่กี่อาทิตย์ข้างหน้าแล้ว ใครที่เป็นสาวกเหรียญกาล่าหรือว่าเล่นเกมในเครือกาล่าอยู่เนี่ยห้ามพลาดคลิปนี้เลยนะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ อยู่กับเพนในช่อง paintturb นะครับ ก่อนไปดูคลิปกันเพนรบกวนเพื่อนๆกดไลค์กด subscribe ช่อง paintturb เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะแหมวันนี้ก็มาอีกแล้วนะครับสำหรับข่าวของกาล่าเกม คือเมื่อวานเนี่ยไอตัวนี้ก็เพิ่งออกมาเลยนะมาเทอเรียมนะ เป็นเหรียญในเกมของมิลันดัตนะครับแล้ววันนี้ก็มาอย่างไม่หยุดไม่หย่อนนะครับกับข่าวของ GalaChain นั่นเอง นี่นะเพนก็ถือว่าข่าวนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวใหญ่ของวงการคนเล่นเกมสำหรับเกมของกาล่าเลยนะ เพราะว่าแบบ GalaChain เนี่ยถือว่าเป็นเป้าหมายแล้วก็แบบจุดหมายสูงสุดของคนเล่นเกมกาล่าเลย เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า GalaChain เนี่ยมันคืออะไรมันประมาณไหน แล้วมีอะไรที่เด็ดๆบ้างที่เราควรรู้นะครับ อันนี้เราก็มาอยู่กันใน blog dot gala dot game นะครับ ก็คือสำหรับ GalaChain เนี่ยจะมาในเร็ววันนี้แล้วนะ แต่ว่าเขาเนี่ยจะไม่ได้ใช้ชื่อว่า GalaChain โดยตรง คือเขาจะใช้ชื่อว่า Project GYRI นะครับ หรือว่า Project GYRI นะ เพนไม่แน่ใจว่าเพนอ่านถูกหรือเปล่านะครับ ถ้าเกิดอ่านผิดยังไงก็ขออภัยนะ เรียกว่า Project GYRI ละกัน คือ Gala Game เนี่ยเขาทำตัวเองอ่ะเป็น ecosystem ใช่ไหม อีกหน่อยอ่ะจะมี galamusic หรือแบบ Gala Movie อะไรแบบเนี้ยในโลกกาล่าก็ควรที่จะมี chain ของมันเอง นั่นก็คือ GalaChain นั่นเองนะครับ คือเขาก็บอกว่าพวกเราทุกคนเนี่ยตั้งตารอคอย Gala ecosystem อยู่ใช่ไหมแล้วกาล่าเนี่ยก็คือ proud to present มาก ๆ เลย ว่าเขาเนี่ยจะเป็นเกมบล็อกเชนแห่งแรกนะครับ ที่จะทำตัว GalaChain อะไรอย่างนี้ขึ้นมานะครับ ก็คือตัว Gala Game เองเนี่ยณตอนแรกนะครับเขาออกแบบมาให้สำหรับผู้ที่เล่นเกมโดยเฉพาะเลย ผลิตเกมคุณภาพออกมาให้ผู้เล่นเนี่ยได้รับประสบการณ์ที่ดีสูงสุดนะครับ แล้วก็ต่อไปนี้เนี่ยเขาก็จะขยายตลาดเนาะไปยังพวกแบบ galamusic อะไรประมาณนี้ด้วยนะครับ อนาคตก็จะมี reward สำหรับคนฟังผู้ support ศิลปินนะครับแฟนๆนักสะสม แล้วก็คนที่เข้าร่วมอะไรแบบนี้เป็นคนแรกๆอะไรอย่างนี้นะฮะ แล้วอย่างตัวเกมเนี่ยมันก็เป็นแค่part part หนึ่งใช่ไหมแต่นี่เขาใช้คำนี้เลยว่า Gala World คือเพนมองว่าที่เขากล้าใช้คำว่า Gala World อ่ะหมายความว่าคือกาล่าเขาเริ่มมาจากเกมก่อนใช่ไหมคือ Gala Game แต่อีกหน่อยเนี่ยกาล่าหลักเนี่ยเขาจะเรียกว่า Gala World เนาะแล้วเหมือนกับ Gala World อ่ะก็จะแบ่งแยกเป็น part ของเกม เพลง แล้วก็พวก movie อะไรนะที่จะมาในอนาคตอะไรแบบนี้นะคือแบบกาล่าเขามองกว้างมากเลยอะเท่าที่เพนรู้สึกได้นะจะไม่ได้แค่แบบอยู่ในวงการเกมเพียงอย่างเดียวแล้ว เขาก็เลยมองไกลไปถึง GalaChain นะครับ คือถ้าเกิดกาล่าเนี่ยเขาทำ chain เป็นของตัวเองนะ ทุกอย่างมันก็จะสะดวกสบายมากขึ้น อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูข้อดีกันนะครับ ว่าถ้าเกิดมี GalaChain ปุ๊บเนี่ย สิทธิประโยชน์ของผู้ใช้งานเนี่ยจะมีอะไรบ้าง อ่ะ อันดับแรกนะครับก็คือ faster transaction นะครับ ก็จะมีการรับส่งกันไม่ว่าจะเป็นเหรียญหรือว่า เอ็น เอฟ ที เนี่ยอยู่ใน GalaChain ก็จะส่งได้รวดเร็วขึ้นนะครับ แบบว่า Ethereum มันก็อาจจะช้ากว่าอะไรประมาณนี้ใช่ไหมคือตอนนี้กาล่าเขายัง run อยู่บน Ethereum Chain อยู่เนาะอ่ะแล้วก็จะเป็นมิตรกับโลกมากขึ้นด้วยนะครับ ค่า Network Fee ถูกลง แบบเหมือนตอนนี้อยู่บน Ethereum Chain ใช่ไหม เวลาเราจะส่ง เอ็น เอฟ ที ทีหรือว่าจะส่งเหรียญทีเนี่ย มูลค่ามันสูงมากๆเลยนะ อย่างล่าสุดเพนส่ง เอ็น เอฟ ที ไปเนี่ย ชิ้นหนึ่งก็แบบ สามร้อย สี่ร้อย แล้วนะ แต่ช่วงนี้ก็ถือว่าถูกกว่าเมื่อก่อน เมื่อก่อนเนี่ยค่าแก๊สแพงกว่านี้อีกนะ GYRI นี่แบบหลักร้อยขึ้นทั้งนั้นตอนนี้ยังมีแบบให้เห็น สามสิบสี่สิบ บ้าง แต่แบบถ้า GalaChain มาปุ๊บ มันจะเหมือนแบบ chain บี เอส ซี อะไรประมาณนี้เนาะอย่างของ Binance นะตอนนี้ก็ถือว่าแบบถูกมากเลย ไม่ว่าจะแบบส่งเหรียญให้กันหรือว่าส่ง เอ็น เอฟ ที เนี่ยใน chain ของ Binance เนี่ยแบบหลัก สิบ บาทเอง ต่อไป Network Fee ถูกแล้วก็ค่ามิ้นถูกลงด้วยนะครับ ไม่ว่าแบบจะมิ้นอะไรต่างๆ เช่นมิ้นเหรียญลง เชนกาล่าหรือว่ามิ้น เอ็น เอฟ ที ลงเชนกาล่าเนี่ยนะครับก็จะราคาถูกราคาไม่แพงแล้วก็ข้อนี้นะครับเห็นว่าเจ๋งมากๆเลย คือเขาบอกว่าจะทำงานกับ Gala World ได้อย่างราบรื่น ก็อย่างที่เพนบอกไปนะเพนเข้าใจว่า Gala World เนี่ยเหมือนมันจะเป็น ecosystem ใหญ่ของกาล่าแล้วก็จะมีแบบเกมเพลงหนังอะไรแบบนี้ย่อยออกมาใช่ไหมแล้วแบบถ้า GalaChain มามันก็น่าจะสามารถแบบข้ามกันได้เนาะเช่นแบบฝั่งเกมข้ามไป music อะไรแบบนี้มันน่าจะลิงก์กันนะแบบมีเหรียญ music มีเหรียญกาล่านะลิงก์กันไปอะไรงี้โห ก็น่าจะเจ๋งนะครับ แล้วก็ข้อสุดท้ายข้อเด่นข้อดีแต่ไม่ท้ายสุดนั่นก็คือ สามารถส่งกลับไปกลับมาระหว่าง chain Ethereum กับ chain Gala ได้นะครับเห็นว่าตรงนี้เขาก็ต้องทำให้ถูกแหละ โอเค ในส่วนต่อไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขาจะมีทิศทางในการดำเนินงานประมาณไหนอะไรอย่างนี้นะเขาก็บอกเลยว่า Gala Blockchain เนี่ยหรือว่าแบบเรียกไปในในว่า Gala Chain นะนะ ตอนนี้เขาจะใช้ชื่อโปรเจกต์ว่า GYRI นะครับ G Y R I แล้วสุดท้ายแล้วเนี่ย chain ของ Gala อาจจะไม่ได้ใช้ชื่อว่า Gala Chain นะครับคือชื่ออย่างเป็นทางการเนี่ยเขายังไม่ได้ตั้งนะ เดี๋ยวต้องรอไปว่าสุดท้ายแล้วจะชื่ออะไร อ่า เท่าที่เพนเข้าใจนะครับ คือโปรเจกต์ GYRI เหมือนกับเป็นโปรเจกต์ที่สร้างมาเพื่อที่จะดำเนินการสร้าง GalaChain อะไรประมาณนี้นะครับ ใช้ชื่อโปรเจกต์ประมาณนี้เนาะ แต่ผลลัพธ์สุดท้ายที่จะได้เนี่ยก็คือ GalaChain นั่นแหละ แต่ว่าอาจจะไม่ได้ใช้ชื่อนี้ แล้วก็ชื่อโปรเจกต์ GYRI เนี่ยนะครับ ก็เป็นอะไรสักอย่างนี่แหละที่เกี่ยวกับสมอง ก็คือเหมือนเขาจะบอกว่าเทคโนโลยีเขาเนี่ยล้ำจัดๆเลยใช้ชื่อนี้เนาะ เป็นว่าก็เจ๋งดีนะ This is no biology class นะครับ นี่ไม่ใช่คลาสชีววิทยานะครับ แต่ GYRI เนี่ยเป็น layer ชั้นนอกสุดนะของสมองมนุษย์ <laughs> ล้ำจัดจัดแบบอารมณ์แบบ Neuralink ของอีลอน มัสอะไรประมาณนี้เลยนะนะครับ แล้วก็เขาบอกว่าโปรเจกต์ GYRI เนี่ยใกล้จะมาแล้วนะครับ ในไม่กี่สัปดาห์นี้อ่ะโอเค เดี๋ยวเรามาในส่วนของ part ความปลอดภัยกันนิดนึงนะครับ ก็คือเหมือนประมาณว่าตอนนี้เราใช้ Ethereum Chain ใช่ไหมคือ Ethereum Chain เนี่ยถือว่ามีความปลอดภัยมีความ Security สูงมาก ๆ เลยเนาะ แต่ว่าแบบ Gala Chain เนี่ย ถ้าเกิดเขาจะ migrate หรือว่าดำเนินงานไปในทิศทางนั้นอะเหมือนกับว่าทาง Gala Game อะจะไม่สามารถพลาดได้เลย คือถ้าตัดสินใจแล้วคือห้ามพลาด ไม่งั้นแบบมูลค่าที่จะสูญเสียไปมันมหาศาลใช่ไหม ทั้ง เอ็น เอฟ ที ของผู้ถือครองแล้วก็เงินของนักลงทุนอะไรต่างๆ ที่เล่นเกมนี้นะครับ ก็คือเขาอะให้ความสำคัญกับความปลอดภัยมากๆเลย การที่ Gala Game เนี่ยจะขยับจาก Ethereum Blockchain ไปอยู่ใน Gala Chain เนี่ยเขาก็ต้องใช้ความระมัดระวังอย่างสูงเนี่ยนะครับเขาก็เลยมี plan ว่าอีกในไม่กี่สัปดาห์ต่อจากนี้นะครับเขาจะเริ่มอีเวนต์แรกแล้วนะครับที่จะเอามาใช้ในโปรเจกต์ GYRI นี้ แล้วก็จะถือว่าอีเวนต์เนี่ยเป็นสิ่งแรกใน Gala Blockchain เลยนะที่เพนดูดูมานะนี่นี่รูปนี้เลยนะครับ คือเพนแอบเห็นมาว่ามันเหมือนกับเป็นมินิเกมอะไรบางอย่าง เดี๋ยวเราก็ต้องมาดูภาพเต็มกันนะครับ ว่ามันจะเป็นมินิเกมจริงหรือเปล่า แล้วโปรเจกต์แรกของโปรเจกต์ GYRI เนี่ย มันจะออกมารูปแบบหน้าตาเป็นยังไง ตืดตืดตืดอ่ะก็อย่างที่เพนบอกไปตอนต้นนะครับ ก็คือเหมือนตัว Gala Game เองเนี่ยเขาก็ต้อง test ระบบก่อนเนาะว่า Gala Chain เนี่ยใช้งานได้ดีโดยที่ไม่มีจุดบกพร่องอะไรแบบนี้ ถึงจะปล่อย run ได้เต็มระบบอะไรเงี้ยนะครับ ก็คือเหมือนประมาณว่าถ้าเกิดถึงวันที่เราเนี่ยสามารถใช้งาน Gala Chain ได้แล้ว แต่ว่าถ้า เอ็น เอฟ ที เราหรือว่าเหรียญเราเนี่ยยังอยู่ใน Ethereum Blockchain อยู่แบบนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็คือทรัพย์สินที่เรามีทั้งหมดเนี่ยมันยังอยู่ดี แต่ว่ามันอาจจะเอาไปเล่นในเกมไม่ได้อะไรประมาณนี้เนาะเราอาจจำเป็นต้องย้ายจาก Ethereum Chain ไป Gala Chain อันนี้ก็จะเป็นข้อมูลคร่าวๆนะครับ คือแบบข้อมูลพวกนี้มันจะสามารถเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลาเลยนะครับ อันนี้ที่เพนเล่าก็แค่เข้าใจคอนเซปต์คร่าวๆก่อน แต่อนาคตมันก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้นะครับ อันนี้ก็โดยส่วนตัวที่เพนคิดนะครับ ก็มันน่าจะประมาณนี้เนาะ คือตอนนี้เนี่ยเวลาเราจะทำธุรกรรมอะไรต่างๆเนี่ยเราต้องมิ้นสมมติเราได้เหรียญจากฝั่ง จี ซี มาใช่ไหมครับ เราจำเป็นจะต้องมิ้นเหรียญนะให้มันมาอยู่ใน chain Ethereum ก่อน ถึงจะเอาไปทำธุรกรรมต่างๆ ได้ ไม่ว่าจะเป็นซื้อของนะครับที่อยู่ใน store เนี่ยแบบใน store เนี่ยมันก็จำเป็นจะต้องใช้เหรียญกาล่าอย่างนี้เหรียญกาล่าที่อยู่ใน Ethereum Chain นะครับ แล้วก็เหรียญ TAO ที่อยู่ใน Ethereum Chain ถ้าอยู่ใน จี ซี เนี่ยมันจะไม่สามารถใช้ได้นะ จี ซี หรือว่า Treasure Chain นะครับ คือที่เพนเข้าใจเนี่ยเพนเข้าใจว่าถ้าเกิดเวลาเรา run node หรือว่าเรา earn เหรียญ Tau Coin จากที่เราทำ mission หนึ่งพัน ดาวเสร็จนะ เราจะได้อยู่ใน จี ซี ตรงนี้ใช่ไหมครับ ถ้า Gala Chain สามารถใช้ได้แล้วเนี่ยเพนคิดว่าเราไม่ต้องไปทำอะไรนะสำหรับตรงที่อยู่ตรงนี้นะ น่าจะสามารถเอาไปใช้งานต่อได้เลย อันนี้เพนไม่แน่ใจนะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนทราบข่าวคราวก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ อย่างเพนเนี่ยก็ถ้า earn ตรงนี้ได้มาเนี่ยเพนก็ว่าจะไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับมันเลยก็ปล่อยให้มันอยู่ใน จี ซี ไปนี่แหละ เพนคิดว่าถ้า Gala Chain มามันก็น่าจะไม่ต้องมิ้นไม่ต้องอะไรละก็น่าจะปล่อยใช้งานต่อเนื่องได้เลย โอเคนะครับเพื่อนๆทุกคนสำหรับคลิปวิดีโอนี้สำหรับ Gala Chain หรือ Project GYRI ก็มีประมาณนี้นะครับ เพนว่าเจ๋งมากๆเลยนะสำหรับข่าวนี้ก็เรียกว่าเป็นข่าวแรกเลย ที่กาล่าเนี่ยเขาแจ้งให้เราฟังอย่างเป็นทางการนะครับ แล้วก็เนี่ยบอกด้วยว่าอีกไม่กี่อาทิตย์จะสามารถเริ่มใช้ได้แล้ว แอบกาวอยู่เหมือนกันนะเนี่ย รอใช้งาน Gala Chain กันเลยทีเดียว คลิปนี้ค่อนข้างจะเนื้อหาเยอะนิดนึงนะครับ ถ้าเกิดเพนพูดผิดพลาดตรงไหนก็ต้องขอประทานอภัยด้วยนะครับ เพื่อนๆสามารถแจ้งเพิ่มเติมได้ที่คอมเมนต์ได้เลยนะ ถ้าเกิดเพนพูดตรงไหนตกหล่นไปนะครับ และเช่นเคยคลิปนี้ไม่ใช่คำแนะนำในการลงทุนนะครับ สุดท้ายเพื่อนๆต้องทำการตัดสินใจด้วยตัวเอง ถ้าเพื่อนๆมีข้อมูลเพิ่มตรงไหน สามารถพิมพ์พูดคุยกันใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ บอกเพนด้วยถ้าเกิดเพนไม่รู้ตรงไหน ขอบพระคุณทุกคนที่รับชมคลิปนี้มากๆเลยครับ เพนฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ แล้วเจอกันในคลิปวิดีโอถัดไป สวัสดีครับผม